สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมดีที่พ่อทำครับ เวลาบ่าย 3:45 แบบนี้ทางช่อง 5 นะครับ และวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมนั้นมายืนอยู่หน้า RS Studio นะครับ ข้างหลังผมนี่เป็นออฟฟิศที่ใช้ผลิตรายการ U Channel ออกสู่สายตาของคุณผู้ชมหลาย ๆ คนนะครับ ที่เป็นแฟนเพลงของ RS หรือว่าแฟนรายการทีวีของ RS นะครับ เพราะว่าวันนี้ครับผมมีนัดกับพิธีกรคนหนึ่งที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มายาวนานกว่า 15 ปีแล้วนะครับ และด้วยการที่เธออยู่ในวงการนี้เองแหละฮะจึงทำให้เธอนั้นมีโอกาสได้นำเสนอ เรื่องราวที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราออกสู่สายตาประชาชนทางบ้านมาหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับ เธอเล่าให้ฟังครับว่าเธอมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมนะครับสถานที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมัยที่พระองค์ท่านนั้นยังทรงพระเยาว์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ฮะ
เปอร์เชื่อไหมพี่ไปถึงพี่รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านอยู่ไม่ใช่วัง ไม่ใช่ปราสาท ไม่ใช่คฤหาสน์แล้วเขาก็ชี้ให้ดูตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นที่ทั้งสองพระองค์ได้ขี่จักรยานแล้วก็ได้เล่นไม้กระดกเล่นอะไรแบบนี้กัน
เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามได้ในรายการธรรมดีที่พ่อทำวันนี้กับพี่แนนกัญญาดาครับผม
ร่วมทำความดีโดย ร้านนายอิน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ไปด้วยกันไปได้ไกล
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของ Gossip Teen News นะคะ วันนี้อยู่กับเจแนน แต่ว่าเฮียเสิร์ชหายไปเพราะว่าต้องบอกเลยว่านอกจากจะหน้าไม่ผ่าแล้ว อายุก็ยังเกินด้วย วันนี้ก็จะได้ต้อนรับ VJ น้องใหม่ล่าสุดที่มันดูเข้ากับเจมากเลยค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วน้องเปอร์ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหใช่นิ่งไปนิดนึงนะคะเปอร์นิ่งไปนิดนึง
อะไรนะฮะ
คือถ้ารายการพี่เปอร์ต้อง alert นิดนึงนะคะ พอได้ค่ะ
จริง ๆ แล้วพี่แนนอยู่ในวงการบันเทิงนี่มาเป็นระยะเวลาประมาณสัก 15 ปีได้แล้วป่ะครับ
ประมาณนั้นเลยใช่ค่ะ
เริ่มทำในวงการนี้ได้ยังไงครับ
เริ่มแรกเลยเนี่ยเป็นครีเอทีฟก่อนทำแล้วเขาก็เห็นแววว่าเออฉอเลาะเก่ง ก็มีคนหนึ่งพี่โดมรกตโกมลบุตร นางเห็นเจ้นะคุยเก่งก็เลยเฮ้ยอยากเป็นดีเจเปล่า
เออ
หน้าใหม่เสียงใหม่ไร้ประสบการณ์ พี่บอกตายคุณสมบัติตรงทุกประการ
อืม
ก็เลยไปสมัครตอนนั้นคือคลื่น 104.5 VFM เป็นคลื่นที่นอกจากเน้นฟังเพลงแล้วเราจะเน้นกิจกรรมเป็นตอบสนองไลฟ์สไตล์คนทำงาน ก็คือกินชมช็อปเที่ยว
อือฮึ
ก็จะมีทริปไปต่างประเทศบ่อยมากปีแรกที่พี่เข้ามาถือว่าพี่โชคดีมาก
ครับ
คือพี่ได้ไปทริปที่แบบยิ่งใหญ่ฉลอง 10 ปีของคลื่นครู ก็คือทริปที่เราตามรอยพระบาทของยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ไปที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นที่ประทับในวัยพระเยาว์ของทั้งสองพระองค์และก็สมเด็จย่าด้วย
อืม ครับ อืม
ทำให้พี่เนี่ยได้ศึกษาค้นคว้าหาประวัติเรื่องราวของพระองค์ท่านในวัยพระเยาว์มาอ่านทรงเรียนที่ไหนเป็นยังไงแล้วสมเด็จย่าทรงปลูกฝังอะไรบ้าง
เป็นยังไง เป็นยังไงครับ
เปอร์เชื่อไหมพี่ไปถึงพี่รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านอยู่ไม่ใช่วังไม่ใช่ปราสาทไม่ใช่คฤหาสน์แต่มันคือแฟลต
แฟลต
เขาบอกว่าทางรัชกาลที่8และรัชกาลที่9เนี่ยนะคะเป็นพระองค์ที่น่ารักเป็นพระองค์ท่านที่เป็นกันเองกับทุกๆคนแล้วทำตัวธรรมดามาก
ร่วมทำความดีโดย ตู้เย็นโตชิบ้าทวิสจากโตชิบ้าโตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต The Packaging you can trust.
สิ่งที่ท่านอยู่ไม่ใช่วังไม่ใช่ปราสาทไม่ใช่คฤหาสน์แต่มันคือแฟลต
แฟลต
ใช้คำว่าแฟลตได้เลยค่ะเปิดนึกภาพเป็นห้องแถว
ห้องแถวห้องห้องอย่างเงี้ยนะฮะแล้วอยู่รวมกันหลายๆหลายๆห้องห้องห้อง
ถูกต้องธรรมดา ถูกต้อง แค่นี้เองค่ะธรรมดามากคืออยู่แบบพอเพียงจริงๆคนที่สวิตเซอร์แลนด์จะรู้จักว่าเนี่ยคือแฟลตของกษัตริย์คือ King of Thailand เมื่อตอนเด็ก
มีโอกาสได้คุยกับชาวสวิตเซอร์แลนด์บ้างไหมครับ
ๆมีค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงถึง King of Thailand ฮะ
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชี้ให้ดูตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นที่ทั้งสองพระองค์ได้ขี่จักรยานแล้วก็ได้เล่นไม้กระดกเล่นอะไรแบบนี้กันเขาพาพี่ไปดูโรงเรียนประถม
เขาประทับใจอะไรฮะทำไมเขาถึง
เขาบอกว่า ทางรัชกาลที่8และรัชกาลที่9เนี่ยนะคะเป็นจะบอกว่าเป็นพระองค์ที่น่ารักเป็นพระองค์ท่านที่เป็นกันเองกับทุกๆคนแล้วทำตัวธรรมดามาก พี่ก็เลยรู้เลยว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงทรงได้แล้วก็ทรงถ่ายทอดให้คนไทยและคนทั่วโลกได้ประจักษ์เห็นเนี่ยมาจากสมเด็จย่าที่ได้ทรงปลูกฝังตั้งแต่ทรงพระเยาว์จริงๆเพราะทรงมีชีวิตที่เรียบง่ายเหลือเกิน
นอกจากเรื่องของแรงบันดาลใจที่พี่แนนได้ไปเห็น และมีข้ออื่นๆอีกไหมฮะ
มีค่ะเปอร์
ที่ได้แรงบันดาลใจ
ที่บ้านพี่เนี่ยแม่จะรักษาเหรียญแล้วก็รักษาแบงค์เป็นอย่างดีมากค่ะจะไม่มีใครแบบข้ามเหรียญเหรียญตกก็คือต้องเก็บไม่คือแบบสลึงเดียวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะว่าในนั้นมีพระมหากษัตริย์ไทยพี่รู้สึกว่าท่านเป็นเทวดาที่ปกปักรักษาเราก็ทำให้พี่หนึ่งคือพี่เคารพศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์และสองก็คือหลักธรรมที่เอามาใช้ก็คือความกตัญญูที่ในหลวงทรงมีต่อสมเด็จย่ายิ่งช่วงสมเด็จย่าเนี่ยป่วยหรือว่าประชวรเนี่ย
อืม
ในหลวงจะเสด็จมาดูแลตลอดเลยค่ะเปอร์ภาพที่เราเห็นคือจะทรงจูงสมเด็จย่าหอมแก้มหอมมือคือเราเห็นว่าโอ้โห ขนาดเป็นถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแสดงความรักต่อแม่ของพระองค์ท่านได้อย่างธรรมชาติมากแล้วก็ลูกทุกคนควรจะทำแบบนั้น
ครับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฮะเวลาในวันนี้มันหมดแล้ว
ค่ะ
ตอนต่อไปของเรายังอยากให้พี่แนนเล่าต่อยังอยู่กับเราต่อได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ใครที่อยากจะทราบนะครับว่าธรรมะดีๆที่พี่แนนได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากเรื่องของความกตัญญูแล้วมีเรื่องอะไรอีกบ้างติดตามชมรายการของเราได้ตอนต่อไปนะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่เคยได้ดูรายการทำดีที่พ่อทำนะครับก็สามารถไปดูรายการของเราย้อนหลังได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะฮะและก็ถ้าเกิดใครมีไอเดียดีๆอยากที่จะให้เราไปสัมภาษณ์ใครก็ตามที่ได้ธรรมะดีๆจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สามารถบอกเรามาด้วยก็ได้เช่นเดียวกันในช่องทางเดียวกันนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แนนมากๆนะครับที่มาพูดคุยและให้เรื่องราวดีๆนะฮะสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ ได้ค่ะเป๋อสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
คือคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยรู้สึกผูกพันเหมือนเขาบอกว่าเขาก็เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งของกษัตริย์ของไทยเราจะไปแต่ละที่เราจะเห็นอย่างถ้าเป็น สวนสาธารณะหนึ่งก็จะมีศาลาไทยซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าไทยสวิตเซอร์แลนด์เป็นพี่น้องกัน
DC ชื่นชมทุกความดีครับ